เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ รายการ JBS Gamer กันนะครับและในวันนี้นะผมจะมา เล่นเกมนะที่ชื่อว่า Minecraft นะฮะ นะครับผมก็เมื่อกี้ผมเพิ่ง เล่นนี่มานะครับ อะไรวะ Build Battle นะก็คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับ ผมก็ได้อยู่อันดับที่ 3 นะฮะ โอเคนะและในวันนี้นะผมจะมา เล่นเกมนะ Minecraft พูดไปแล้วนะฮะ โอเคในวันนี้นะผมจะมาเล่น Build Battle กันนะครับ ซึ่งเป็น อะไรวะ Build Battle เป็นแข่งสร้างนะครับ ว่าใครสวยกว่ากันนะครับ คุณก็จะชนะนะครับผม โอเคนะ ไปกันเลยนะผมจะมาเล่นนะฮะจะไปเล่นBuild Battle นะครับโอ้โหดูหน้าไม่ดี หน้า สัตว์ประหลาดนะครับ โอเคนะไปลุยกันเลยครับผม เอา กดแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว เกิดอะไรขึ้น ออกเซิร์ฟก่อนแป๊บนะครับผม โอเคนะ ไป play แล้วก็ friend นะครับ Nova นะครับ โอ้โห กำลังเข้าเซิร์ฟ Build Terrain นะดันนะครับผม โอเคนะครับ โห เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับ ก็ ผมจะใส่รหัสแป๊บนึงนะ ผมจะไม่ให้ผู้ชมเห็นนะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ไปอะไรวะ ไปใช้กันนะครับ โอเคนะ ขอบังนะครับ โอเคนะ ได้แล้วนะครับ ไปลุย อะไรวะ Build Battle กันนะครับผม โอเคนะฮะ เนี่ยเป็นโค้ด F นี่ก็พวกอะไรวะ คนจอยมานะ คนมาแข่งสร้างกับผมนะ เฮ้ย เค้ก เครดิต อะไร เครดิต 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 อะไรวะเนี่ย ไอ้บอทปะวะ เมื่อกี้ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ มันบอกว่า Spaceship นะ ไปเอาของกันนะครับผม ไปเลือกของกันดีกว่า นะ ยังไงดีวะ ผมสร้างไม่เป็นนะครับ ทำมั่ว สร้างมั่วนะ สร้างมั่ว สร้างมั่วกันดีกว่านะ คือผมจะไม่สร้างมั่วนะโดยทำให้ ได้นะให้มันทำให้มันสวยๆนะ ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้นะ เอ้าใหม่ละ โอเคครับ ผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้ไม้นักหนาเนี่ยเฮ้ย ก็เลยดีวะ ผมจะทำยานอวกาศนะ บางคนก็บอกว่ามันไม่เหมือนเลยครับผม ผมก็พูดเนี่ยผมก็ยังคิดว่า มันไม่เหมือนอะไรเลยนะผมไม่เคย ตอนผมไปแข่งอันนี้มาไม่เคยสร้างพวก spaceship อะไรอะ มาก่อนเลยนะครับ ผมจะทำให้มันสวยๆนะ ทำให้มันนิดเดียวนะ ทำให้มัน perfect นะฮะ โอเคนะจะได้คนโหวตจะได้บอกว่า อู้ว้าว มันสวยมาก นะฮะ ต้องไป โอ้โห ทำอะไรวะเนี่ย ไม่เหมือนเลย ทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ตัดตรงนี้ออกนะคุณผู้ชม โอ้โห ผมดูแล้วมันไม่เหมือนเลยนะ โอ้โห ช่างเถอะนะผู้ชมนะ โอเคนะ โอเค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  you okay you okay you okay แล้วก็เอา สีแดงนะครับ ไปเลือกสีแดงแป๊บนึง สีแดงวางตรงนี้นะครับข้างบนสุดนะตรงนี้นะ แต่อย่าเพิ่งใส่นะครับให้มัน สวยนะครับให้มันสวยๆหน่อยนะฮะ นะ จะได้ฝรั่งบอกว่า ว้าว beautiful นะฮะ โอ้โห แล้วสีดำหายนะครับ สีดำหาสีดำสีดำเจอแล้วนะ โอเค ป๊าบ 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 เอาออกก่อนนะฮะ เหลือ3 นาทีนะคุณผู้ชมนะฮะ มีเวลาอีก3 นาทีนะ แป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะ โอ้ก็ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ปั๊บ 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 เหมือนว่าวะเอ้า โอเค แล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เราก็จะ ทำ พอทำอันนี้เสร็จเราก็จะทำตรง ข้างบนตรงนี้นะครับสีแดงนะ อ้าว เยี่ย นะสวยนะผม โอ้โหเหลือ2 นาที ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะฮะ มันแล้วแต่คน สร้างมันแล้วแต่คนโหวตนะว่าจะสวยหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง